สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม PrinceBU กับ FIFA Online 3 นะครับผมวันนี้จะมาเปิดนะครับ ของรางวัลกิจกรรมแลกเชล นะครับผมเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผมเพราะว่าผมจะไม่ได้เปิดแค่กิจกรรมแลกเชลนะครับผมจะเปิด นะครับ นี่ครับการ์ดที่นะครับ นี่อันนี้นะครับการ์ดที่ดองไว้ทั้งหมดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ <laughs> กิจกรรมทั้งหมดนะครับการ์ดกิจกรรมรางวัลกิจกรรมสงกรานต์ทั้งหมดนะครับผมวันนี้ผมจะเปิด นะครับเปิดแถมไปด้วยเลยนะครับผมดองไว้เพียบผม รอการนี้โดยเฉพาะ <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยผมขอเปิดทีละอย่างละกันเริ่มแรกขอเริ่มจาก กิจกรรมไอ้นี้ก่อนละกันนะครับโอ้แลกเชลก่อนละกัน โอเคคัดแยกเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับเติม 5,000 บาทนะครับหรือ50 บาทเนี่ยก็จะได้เงิน 10M นะครับแพ็คเลเวล18 2 ใบแล้วก็การ์ดLP Top 50 นะครับถ้าเติมไปอีกเนี่ยถึง150 บาทนะครับหรือ 15,000 cash ก็จะได้ นี่ครับHappy Valentine Lottery นะครับผมการ์ด LP Top 200 นะครับบวก2ถึงบวก5นะครับแล้วก็นี่ครับEC Base 50 1 คนครับลง World Best Origin นะครับผมก่อนอื่นเลยผมอยากรู้อันนี้มากว่าผมจะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่นะครับก็มาลองดู นะครับว่า มันจะถึงไหมเนี่ยมันจะถึง 100M เหมือน GM ไหมนะครับโอเค อ้าวมาแรกก็ 3M เลย อ้าว 3M ว่ะ3M ว่ะ อ้าว 1M ว่ะ นะครับผม อ้าว ก็นับดูรวมกันทั้งหมดก็น่าจะประมาณ68 ล้านนะครับ8แสนนะครับก็ถือว่าโอเคผมก็พอใจ นะครับผมอ้าวโอเคเอาการ์ดก่อนเลยเริ่มจากนี่ครับการ์ดนี้ก่อนนะครับ LP Top 200 ครับ น่าลุ้นน่าลุ้นนะครับแพ็คแรก ยุ โอ้ยูตะนากาโตโมะนะครับผม Royal Player บวก2นะครับต่อไป ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอ่ะอันนี้นะครับต่อไป top 50มันต้องได้บ้างเหรอวะ top 50อ่ะ นะครับ top 50 top 50 top 50อยากได้โดอ่ะ <laughs> อ้าวเปิดมา เจโรมโบเต็ง29 EP ก็โอเค นะฮะอ้าวต่อเลย อีกหนึ่งใบครับ EC Base 50 วง World Best Origin นะครับเพิ่มมา วิลเลียนครับเดี๋ยวนี้ถูกมากเมื่อก่อนแพงครับวิลเลียน นะครับผมโอเคอ้าวที่เหลือ มาให้หมด ตูมที่ดองไว้สงกรานต์มาให้หมดมาให้หมดโอ้โห เป็นภาพที่ประทับใจมากเอาอะไรก่อนดีวะเอาเป็นนี่ก่อนละกันนะครับ EC 2 top 200บวก2ถึงบวก5อ้าวเปเป้เว้ย โอเคโอเคโอ้โหการ์ดนี้เยอะมากการ์ดนี้เยอะมากครับ EC Base 100 รวมโวเบสโวลิเจนครับมันจะมาไหมโวเบสโวลิเจนเนี่ย บาการีซันยาโลเซนโซอินซิเย่ บุฟฟอน คิงส์ลีย์โคมอง กริโซเวียครับผมโทบี้แอนเดเวเลล อีกัวอิน ลากาซัก โบนุชชี กริโซเวียก ตีบวกได้เลยนะเนี่ยดาวิดลุยส์ เซตฟาเบกาส จอร์ดี้อัลบาผมไม่มาเลย ออสการ์ นะฮะถ้า base 100ไม่มา base 300ก็คงไม่น่าเหลือ300อ้าวอักบราต้า คาร์ลอสบักกา ต่อไปการ์ด Special Season นะครับ base 30โอเคปีอะไรจะได้อะไรบ้างการ์ดนี้ไม่ค่อยคาดเอ้าเทโกซินวากำลังจะบอกว่าไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ The God Robbie Fowler ฟลองลีเบลี่ ยูริเชอร์กอฟ นะครับเบลต้า ซามิเคดีล่าโอเคต่อไป top pack 30ครับรวมปีนะครับ30คนรวมทีม of the Season ด้วยเยนส์เลมันนะ ฮัก โอเค มันต้องมาว่ะ โบเบสวอลิเจนอันนี้ ขอแพงๆเยอะๆหน่อยโอ้ยเอาอะไรเนี่ย ฟิลิเป้ลุยส์ฟริต เคอร์นันเคสโป เปเป้ปิเก้ แกรี่เคฮิล โอ้การเมื่อกี้จะดีกว่าอีกอ่ะอันนี้ top 50เนาะเมื่อกี้มัน30โบโว อีเนียสตา มาเกวส แฟร์นันดินโย มาเกวสตีโบกได้แล้วกู โทมัสมุลเลอร์ มาเกสอีกแล้ว ลิกสไตเนอร์ครับ เบอร์ทราน 14 ทีมอนมาต้า10 UCL กิเยโมออกฮัว07นะครับ ไปเอาอันนี้ดีกว่าเปลี่ยนบ้างดีกว่านะไปเอาที่มันบวกดีกว่า top 20บวก2ถึงบวก5 base 20ครับปีครับผมเปิดมาได้อะไร เคสโปว่ะมาว่ะ นะครับแค่ตัวเดียวก็แพงกว่าที่กูเปิดได้ลอตเตอรี่แล้ว <laughs> ต่อไปครับผม นักเตะครับปียุโรปนะครับ10 U 08ยูโรส่วน UCL นะครับ top 30บวก2ถึงบวก5แพ็คแรกครับ รีเบรี่ครับ อันที่2ครับ เฮ้ย มาหน่อยนะมาหน่อยนะ โอ้ย ไม่ได้ว่ะนะครับ เอาเบส20นะครับของปีนี้ เปิดมาพรึบอ้าวมาเซโล่ว่ะมาว่ะเอาการ์ดโหดๆก่อนแล้วกันกากาไว้ที่หลัง <laughs> World Cup เอาค่ะ World Cup บวก2ถึงบวก5ว่ะ มา จอห์นเทอร์รี่ครับผม เอามา โอ้ริเบลลี่ไม่บ่อยว่ะริเบลลี่อ่ะ เอาเป็นอันนี้ไม่เปิด <laughs> EC EC ครับ EC ครับ EC ครับ เบลมาไหมเบลมาไหม รอยมาแทนครับมาโกรอย ต่อไป Royal Player บ้าง โดจะมาไหมคราวนี้โดมาหาเราหน่อยนะโดโดโด โด ใครวะเนี่ย <laughs> เด็กไมเออร์อ่านผิดขออภัยนะ EC 200อ่ะ โอ้ยทีมเต็ม <laughs> นะฮะ โอเคนะครับผมเคลียร์นักเตะแล้ว <laughs> นะครับขออภัยมา EC ยังเปิดไม่หมดเลย นะครับเต็มเลยอะ เดนิส สเตอริช เปโตโรดิเกสนะครับมีอะไรต่ออีกอะ นี่ เบส30นับแพ็คยูโรครับ30 30โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอเคอีกใบหนึ่ง โอ้โหถ้ามา06 World Cup จะดีกว่านี้ อ้าวได้เฮียมาพี่ม้าครับรถฟานิสเตอร์ลอย08ยูโร ถ้า06ยูมานี่กรี๊ดเลย <laughs> ต่อไปแพ็ค World Cup บ้างนะครับ13ใบครับผม top 30แพ็ค World Cup นะครับ ไมเคิลโอเว่น เวนรูนี่ เอดิสันคาวานี่ โจเซ่เลนา ดาบิดเดเคอา คริสเตียโนโรนัลโด เปาโลมันดินี มาโกรอย กาซิยาส เฟเดริกลุงเบิร์ก ฟองนิเบลี่ เดเคอาตีโบกได้แล้ว <laughs> อัตโรวิดา นะครับต่อไป อ้าว30เหลือ50 50อาจจะได้ดีกว่าก็ได้แกรี่เนวิล พอกันกับเมื่อกี้เลย นะครับ หมดแล้วนะครับผมนะครับก็นี่เป็นคลิปพิเศษเลยนะครับเปิดของดองส่งครับเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับแล้วก็แลกเชลนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับ ถูกใจนะครับกดไลค์คลิปนี้กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับด้านล่างเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย